สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันในสัปดาห์ที่สองแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กหน่วยที่สองเมื่อฉันโตขึ้น และในสัปดาห์นี้ teacher ก็จะมาสอนเด็กๆห้าเรื่องด้วยกัน คือเรื่องที่หนึ่งฉันเติบโตได้ เรื่องที่สองรูปร่างลักษณะ เรื่องที่สามน้ำหนักและส่วนสูง เรื่องที่สี่อายุของฉัน และเรื่องที่ห้าฉันทำเองได้ค่ะแต่ในวันนี้ teacher จะมาสอนเด็กๆสามเรื่องด้วยกันคือเรื่องที่หนึ่งฉันเติบโตได้ เรื่องที่สองรูปร่างลักษณะ และเรื่องที่สามน้ำหนักและส่วนสูงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียน teacher จะให้เด็กๆไปฟังเพลงตัวฉันเอง และเด็กๆสามารถแสดงท่าทางประกอบเพลงได้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
เด็กเก่งคนนั้นคือตัวฉันเอง ถอดใส่กางเกงเสื้อรองเท้าได้ แปรงฟันล้างหน้า อาบน้ำสบาย ทานข้าวง่ายได้ด้วยตัวฉันเอง เด็กเก่งคนนั้นคือตัวฉันเอง ถอดใส่กางเกงเสื้อรองเท้าได้ แปรงฟันล้างหน้า อาบน้ำสบาย ทานข้าวง่ายได้ด้วยตัวฉันเอง
เด็กๆได้สนุกกับบทเพลงไปแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ในเรื่องที่หนึ่งฉันเติบโตได้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเด็กๆจะเติบโตได้นั้น เด็กๆจะต้องทำอะไรกันบ้าง เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะ เด็กๆทุกคนเมื่อได้รับสารอาหารที่เพียงพอต่อร่างกาย เราก็จะมีการเจริญเติบโตขึ้นโดยที่เราสังเกตได้จากร่างกายที่โตขึ้น มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น สามารถทำกิจกรรมด้วยตนเองได้มากขึ้นค่ะ ในเรื่องที่สองรูปร่างลักษณะ รูปร่างลักษณะเป็นการเรียนรู้ลักษณะของแต่ละคน ว่ามีลักษณะอย่างไร เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่น เพศชายหรือเพศหญิง ผมยาวหรือผมสั้น ตัวสูงหรือตัวเตี้ย ผิวคล้ำหรือผิวขาวนั่นเองค่ะเด็กๆ เช่น Teacher โม เป็นเพศหญิง ผมยาว ผิวคล้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆไปสังเกตตัวเองในกระจกนะคะ ว่าตัวเองนั้นมีลักษณะเป็นยังไง ในเรื่องที่สามน้ำหนักและส่วนสูง เด็กๆรู้ไหมคะว่านี่คืออะไร ตาชั่งน้ำหนักนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าตาชั่งน้ำหนักมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อให้เราได้ชั่งน้ำหนัก เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเรามีน้ำหนักเท่าไหร่นั่นเองค่ะ และนี่เด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร ที่วัดส่วนสูงนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าที่วัดส่วนสูงมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อวัดให้รู้ว่าเรามีการเจริญเติบโตหรือมีความสูงเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูงกันด้วยนะคะ ต่อไปเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆเตรียมหนังสือสาระที่หนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก ชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้เล่มที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่เก้านะคะ โจทย์มีอยู่ว่าให้เด็กๆโยงภาพแสดงลำดับการเจริญเติบโต เด็กๆจำได้ไหมคะ จำที่เราเรียนมากันได้ไหมเอ่ย ลำดับที่หนึ่งเมื่อเด็กๆออกจากครรภ์คุณแม่เด็กๆจะเป็นวัยอะไรคะ เป็นวัยทารกนั่นเอง เราจะต้องโยงเลขหนึ่งไปที่ภาพเป็นวัยทารก วัยทารกอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงนี้ไหมคะ เอ๊ะ หรือว่าอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นั่นเอง อ่ะ ลากเลขหนึ่งมาหารูปวัยทารกเลยค่ะ อ่ะ ที่เหลือให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะเก้าเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบ อ่ะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นตามอักษรทีเล็ก พาน้องก้องเดินกลับไปนอนที่เตียงนอนของตนเอง อ่า เด็กๆสังเกตดู ตัวอักษรทีเล็กนะคะ น้องก้องอยู่นี่แล้วเตียงนอนของน้องก้องอยู่ไหนเอ่ย อ่ะ ให้เด็กๆลากตาม Teacher โมนะคะ อ่ะ ลากไปเลย ชึบ ชึบ ลากไปเลยนะคะ เด็กๆสังเกตดู สังเกตดูตัวทีเล็กนะ อ่ะ ถึงแล้ว เตียงนอน น้องก้องคืออันไหน คืออันนี้นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆทำหน้าที่สิบเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเปิดมาหน้าที่สิบสอง ดูโจทย์นะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพคนที่กำหนดให้ แล้วขีดกากบาททับภาพคนสองคนที่มีลักษณะเหมือนกัน มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเด็กๆสังเกตดูนะ เด็กคนที่หนึ่งตัวอ้วนหรือตัวผอมคะ ตัวอ้วนนั่นเอง แล้วเด็กคนที่สองมีลักษณะเป็นยังไงคะ ตัวผอมนั่นเอง แล้วเด็กคนที่สามล่ะคะ มีลักษณะตัวเป็นยังไง อ้วนนั่นเองอ่ะดังนั้นเด็กคนที่หนึ่ง และเด็กคนที่สอง มีลักษณะเหมือนกันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองอ่ะเด็กๆสังเกตดู เด็กผู้หญิงคนแรกตัวผอมไหมคะ ตัวผอมแล้วก็ตัวสูง อ่ะมาดูเด็กผู้ชาย เด็กผู้ชายคนที่สองสิ เขามีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคะเด็กๆ ตัวเตี้ยและอ้วนนั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูเด็กคนที่สาม เด็กผู้หญิงคนที่สาม ตัวผอมและสูง ดังนั้นเด็กผู้หญิงคนที่หนึ่งและคนที่สามมีลักษณะเหมือนกันนั่นเอง ให้เด็กๆกากบาททับไปเลยนะคะ ลากลง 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 อ่ะที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆฝึกทำเองค่ะ ถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าที่สิบสามโจทย์เขาบอกว่าให้เด็กๆดูภาพเพื่อนๆที่พี่โตพาไปวัดส่วนสูง แล้วเขียนพยัญชนะไทยตามรอยปะและโยงเส้นจับคู่กับภาพพยัญชนะนั่นเองอ่ะอันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆขีดตามรอยปะเส้นตรงนะคะอ่ะขีดไปเลยจ้า เขียนไปเลยนะคะ อ่ะลากเลยค่ะ ลากเลยค่ะ อ่ะที่เหลือให้เด็กๆทำเองนะคะ ต่อไปเรามาดูที่พยัญชนะกันดีกว่า teacher จะพาเด็กๆอ่านก่อนนะคะ แล้วให้เด็กๆอ่านตาม teacher นะคะอ่ะดูตัวแรก ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา อ่าเด็กๆ เรามาเขียนตามรอยประกันดีกว่า ยอยักษ์เขียนยังไงเอ่ย ให้เด็กๆม้วนหัวก่อนนะคะ ลากลงมาอยากเข้าอยากออกลากลงมาขีดมาด้านข้างและลากขึ้นไปค่ะ ต่อไปรอเรือเขียนยังไงเอ่ย ม้วนหัวก่อน ลากขึ้นไป ลากไปด้านข้างโค้ง ลากลงมาอ่ะที่เหลือให้เด็กๆฝึกเขียนเองนะคะ และต่อไป โยงเส้นจับคู่กับภาพพยัญชนะนั่นเอง ตัวแรกของเราคืออะไรคะ ยอยักษ์ ถ้าเป็นยอยักษ์ก็จะต้อง โยงเส้นจับคู่ไปหาภาพยักษ์นั่นเองค่ะ ภาพยักษ์อยู่ไหนเอ่ย อ่าลากไปเลยนะคะ ต่อไปรอเรือ รูปเรืออยู่ไหนคะ ภาพเรืออยู่ไหน อ่าลากไปเลยค่ะ ที่เหลือให้เด็กๆฝึกทำเองนะคะ สำหรับวันนี้ teacher มีความรู้มาเสริมประสบการณ์ให้กับเด็กๆเพียงเท่านี้ ใน อี พี หน้าเราจะไปเรียนเรื่องที่สี่และเรื่องที่ห้ากันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาฝาก teacher ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย